แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่คุณผู้ชมต้องตรวจสอบอากาศในเดือนมีนาคมกันอีกแล้วนะครับ ความร้อนจะทวีความระอุเข้ามา และโบกมือลาอากาศหนาวเย็นกันได้เลย
สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก 360 องศา กับผมแซ็กธนินวัฒน์พัฒนวีรคุณ ตอนนี้ได้เวลาที่คุณผู้ชมต้องตรวจสอบกับอากาศในเดือนมีนาคมกันอีกแล้ว มีนาคมเดือนที่ 3 แห่งปีและก็เป็นเดือนแรกของฤดูร้อนของทุกปีเช่นกัน หลักๆในเดือนนี้คุณผู้ชมจึงเจอกับอากาศที่ร้อนอบอ้าว แต่ครึ่งแรกของเดือนนั้น ตามภาคเหนือภาคอีสานก็ยังมีอากาศเย็นๆในตอนเช้าๆได้อยู่ แล้วพอครึ่งหลังอากาศดีๆแบบนี้ก็จะหายไปนั่นก็หมายความว่าเราจะค่อยๆหมดโอกาสเจอกับความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากจีนลงมาทักทายเราแล้ว แต่ที่จะต้องทำความคุ้นเคยใหม่ก็คือหย่อมความร้อนตัวการเพิ่มความระอุ โหมโรงให้เราชิน ก่อนจะเข้าสู่ช่วงร้อนที่สุดแห่งปีในเดือนเมษายน แบบนี้จึงชัดเจน ใครอยู่ในภาคเหนือภาคอีสานตอนบนของภาคกลางและภาคตะวันออก เตรียมเจอกับอากาศร้อนจัดมากขึ้น อุณหภูมิสูงที่สุดจะแตะ 40-43 องศา ขณะที่บางวันอาจมีฝนมาช่วยลดร้อน แต่ก็ต้องแลกกับการเจอกับอากาศปั่นป่วน ขั้นพายุฤดูร้อน พร้อมลมกระโชกแรงฟ้าผ่าและลูกเห็บตก สำหรับภาคใต้จะมีอากาศดีสุดนะครับ เพราะแค่เจออากาศร้อนมากๆในบางวัน ฝนก็มีแค่ 20-30% ของพื้นที่ และทะเลก็สุดสวย คลื่นลมสงบกว่าเดือนที่แล้ว นี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศในเดือนมีนาคมที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลก360องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว